ครับ สวัสดีครับรวมศิลป์พระสมเด็จนะครับ วันนี้ก็มาพบกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีเคล็ดลับง่ายๆในการดูว่าเป็นพระสมเด็จ ยุคเก่าหรือยุคใหม่นะฮะ ถ้าเป็นยุคเก่าเนี่ยก็จะเป็น พระที่สร้างด้วยเนื้อปูนปักเปลือกหอยนะครับ มีอายุ 150-170 ปีใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นปูนยุคใหม่เนี่ย 50 ปี 60 ปีเนี่ย นะฮะ มันก็จะเป็นปูนปลาสเตอร์ นะฮะ ซิลิโคนเลสซิ่งอะไรไม่ต้องไปสนใจนะครับ ปูนปลาสเตอร์หมดแหละนะฮะ อยากให้แข็งหน่อย แกร่งหน่อยก็ใส่ ซิลิเกตซี พวกนี้ลงไปนิดหน่อย นะฮะ ทีเนี้ยเคล็ดลับนะฮะง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเนื้อพระนะฮะ โดยไม่ต้องไปเสียเนื้อพระ นะฮะ จะดูว่าเป็นปูนยุคเก่าหรือยุคใหม่เนี่ย นะฮะ ง่ายๆนะครับ ก็คือใช้ ความร้อน นะฮะใช้ความร้อนจากไฟแช็กเนี่ย แบบง่ายๆนะครับ ซึ่ง ผมแนะนำให้กับชาวจีนนะฮะชาวจีนนะฮะว่า ปูนยุคเก่ายุคใหม่เนี่ยของมีอายุกับไม่มีอายุมันทดสอบง่ายๆนะฮะเผอิญนะฮะว่า มันจำเป็นนะฮะมันเป็นไฟบังคับจำเป็นเลย ถ้าจะทำพระเก๊เนี่ยหรือพระให้เก่าทันยุคเนี่ยมันจะต้องใช้ปูน ปลาสเตอร์นะฮะ65อย่างต่ำนี่ต้อง 65% นะฮะไม่งั้นจะทำให้เก่าให้เหมือนพระยุคเก่าเนี่ยไม่ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้น ปูนปลาสเตอร์นี่จึงเป็นปูนหลักในการทำพระเก๊ ทีนี้คุณสมบัติปูนอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะมีความแข็ง ถ้ามันเจอความร้อนความชื้นเนี่ยโดยเฉพาะความชื้นเนี่ย มันจะทำให้เนื้อยิ่งแข็งยิ่งแข็งทีนี้มันก็จับจุดได้ง่ายนะฮะ ได้ง่ายก็คือความร้อนเนี่ยเมื่อเจอความแข็งเนี่ย นะฮะประเภทปูนเนี่ยนะฮะมันจะอมความร้อน นะฮะมันจะอมความร้อน นะฮะ ไอ้เจ้าพวกเนี้ยนะฮะ มันก็คือแคลเซียมซัลเฟตไฮเดรตพวกนี้เนี่ย มันถูกเผาเพื่อเอาน้ำออก นะฮะแล้วก็มาป่น ให้เป็นปูนปลาสเตอร์ใช่ไหมครับเวลาจะขึ้นรูปขึ้นงานก็ผสมน้ำลงไปเสร็จแล้วไอ้พวกนี้มันจะไวต่อความร้อนนะฮะวิธีทำยังไงฮะ ก็คือให้เราเนี่ยจุดไฟแช็กนะฮะจ่อลงไปเห็นไหมแล้วสังเกตเห็นไหมผิวจะมันพวกนี้ นะฮะผิวจะมันบางคนเนี่ยเอาไป หมักน้ำยิ่งหมักน้ำยิ่งแก่งนะฮะ ยิ่งแก่ง หลายคน ก็สงสัยว่าเอ๊ะไอตัวกินพระเนี่ย นะฮะเป็นตัวที่ชี้วัดความเป็นพระแท้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับไอ ตัวกินพระเนี่ยหรือไอตัวแมลงกินพระเนี่ย นะฮะพวกนี้มันเกิดจาก แบคทีเรียเนี่ยนะฮะแบคทีเรียก็คือสิ่งสกปรกเนี่ย ก็คือพระที่เป็นปูนปลาสเตอร์แล้วไปหมักน้ำนะฮะเพื่อให้ดูเก่าดูแข็ง นะฮะ พวกนี้มันมีสิ่งสกปรกอยู่นะฮะไอ้ปูนปลาสเตอร์เนี่ยคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือมันจะไวต่อการเกิดแคลไซต์ นะฮะเหมือนอย่างโจถ้าจะเด็ด บอกให้ดูแคลไซต์นะฮะ พวกนี้นะฮะ มันก็เกิดหินงอกหินย้อยแคลไซต์ก็พวกหินงอกหินย้อยใช่ไหม พวกนี้มันก็มีโพรงอากาศ นะฮะแบคทีเรียเนี่ยมันก็เกิดการหมักหมมทับถม นะฮะ เกิดเป็นไอ้เจ้า แมลงตัวพวกนี้ขึ้นมาจะเห็นว่าตัวใสๆใช่ไหม ถ้าเห็นว่าตัวใสๆแสดงว่าอาหารของมันก็คือน้ำ นะฮะ ปูนปลาสเตอร์เนี่ยมันจะมี กระบวนการเรื่องของการกลั่นน้ำ เป็นคุณสมบัติของตัวมันเองเพื่อให้เกิดแคลไซต์ นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ย น้ำมันก็จะมาเกาะติดไอ้ตัวแมลงพวกนี้มันอยู่ได้ด้วยการกินน้ำสกปรกเหล่านี้แหละนะฮะทีนี้เอามาดูเดี๋ยวทดลองเลยดีกว่าทำยังไงครับ ก็คือให้เอาไฟแช็กเนี่ยลนแล้วนับ1 ถึง 5ถ้ามันเป็นปูนปลาสเตอร์ นะฮะ มีส่วนผสมของปูนปลาสเตอร์ 62% ขึ้นไปเนี่ยนะฮะมันจะร้อน นะฮะ ดูนะฮะ ทำยังไงก็คือเนี่ย1 2 3 4 5พอแล้วมือแตะ นะฮะถ้ามันเป็นมีส่วนผสมของปูนปลาสเตอร์เนี่ย มันจะไวต่อความร้อนมันจะสะสมความร้อนจับแล้วมันจะร้อน แต่ถ้าเป็นปูนเก่า ปูนเก่าเนี่ยคุณสมบัติก็คือมีการย่อยสลายตัวเองแล้วนะฮะเป็นปูนเปลือกหอยเป็นธาตุใช่ไหมครับมีการย่อยสลายตัวเองแล้ว เหล่านี้จะมีโพรงมีความเป็นพุนเนื้อจะพุนพุโพรงใช่ไหมครับ พวกนี้พอเจอความร้อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7แถมนะฮะ จะไม่ร้อนนะฮะจับไปเนี่ยจะไม่ร้อน นะฮะจับไปเนี่ยจะไม่ร้อน นะฮะจุดไฟอย่างเงี้ยนับ1 2 3 4 5แล้วดูผมสอนชาวจีนทุกคนนะฮะ ที่มาสอบถามแบบง่ายๆนะครับถ้าไม่กล้าที่จะฝนขมิ้นนะ เนี่ย เหล่านี้ไม่ว่าคุณจะไปล้างน้ำยาเป็ดยิ่งล้างน้ำยาเป็ดนะฮะยิ่งร้อนเร็วเพราะว่าที่บอกว่าแช่น้ำร้อนมาที่แช่นู่นมาเนี่ยนะฮะประเภทแบบ เนี่ยยิ่งพวกเนี้ย เนี่ย เนื้อตันๆอย่างเงี้ยเนี่ยพวกเนี้ยยิ่งเนื้อตันนะยิ่งกินยิ่งสะสมความร้อนได้ดี เนี่ย นะ เนี่ย นะครับ นะฮะอย่างเงี้ยเขาเรียกวิทยาศาสตร์ถ้าแบบส่องกล้องนะฮะขยายนะฮะกล้อง 1000x 800,000 แมตหมื่นล้าน x อะไรก็แล้วแต่มันแค่ นะฮะไสยศาสตร์นะมันได้แค่2มิตินะฮะคือกว้างกับยาวเท่านั้นแหละคุณจะขยายเท่าไหร่มันก็ได้กว้างกับยาว แต่ถ้าคุณทำอย่างเงี้ยมันจะเป็น3มิติเขาเรียกวิทยาศาสตร์นะฮะอาจารย์บางคนก็ยังบอก โจถ้าจะเด่นอีกแล้วนะฮะ นะอะไรเป็นวิทยาศาสตร์หมดแหละนะเอาจมูกดมก็เป็นวิทยาศาสตร์นะฮะ นะฮะขยายด้วยกล้องนู้นกล้องนี้นะฮะ มันได้แค่2มิติ นะครับ3มิตินี่ก็คือทดสอบทดลอง นะฮะดูไปในเนื้อนะครับ นะฮะเนี่ย1 2 3 4 5แล้วแต่ นะฮะมันจะมีความร้อน นะฮะแต่ถ้าเป็นปูนเปลือกหอยเนี่ยมันมีการร่วนซุยย่อยสลายใช่ไหมครับมันจะมีโพรง มีรูพุน ผุพุน นะครับพอเราจุดไปเนี่ย นะฮะ มันจะไม่สะสมความร้อนความร้อนจะถูกระเหยออกไปนะฮะมันมีช่องทางให้ความร้อนออกไป มันก็ไม่สะสมความร้อนถูกไหมพอจับมันก็ยังเย็นอยู่เหมือนเดิม ไม่รู้สึกอะไร นะฮะแต่ถ้าเป็นพวก เนี่ย ปูนอย่าคือไม่อยากใช้คำว่าปูนปลาสเตอร์นะครับ นะฮะดูจะ เอาเป็นว่าปูนเซียนแล้วกันนะฮะปูนของเซียนนะฮะ พระประเภทนี้นะฮะเซียนเขา มองว่าเป็นของแท้นะฮะเขาขายไปแล้ว20 ล้าน30 ล้านนะ ทั้งนั้นแหละ นะครับ นะฮะ เซียนอยู่ท่านหนึ่ง นะฮะระดับชั้นนำเลยเมื่อก่อนไปประกวดพระเนี่ยจะมีพิพิธภัณฑ์พระกุของเขานะฮะโหใครเข้าไปใกล้ไม่ได้นะฮะเราจะบอกว่านะปูนปลาสเตอร์หมด นะฮะก็เกรงใจ นะฮะ เขาบอกว่าพระเก๊เนี่ยเก๊มากว่า100 ปีแล้วเกิดทันอีกนะ มันไม่มีหรอกครับคนสมัยเมื่อ100 ปีที่แล้วเขาไม่ชั่วไม่เลวระยำไม่หากินกับ พระเครื่องแบบนั้นหรอกครับมันเพิ่งมีเมื่อ50 ปีนี่เองนะฮะ มันมีเพิ่งมีเมื่อ50 ปีนี้เองแล้วมันก็สังเกตง่ายๆก็คือเนี่ย นะเอาไฟเนี่ยลน คุณสมบัติของปูนปลาสเตอร์อย่างหนึ่งก็คือ มันจะอมความร้อนนะฮะมันจะเก็บความร้อนนะมันไม่เหมือนมันต่างจากหยกนะ ต่างจากหยกหยกนี่จะ ต่างจากหยกนะฮะ นะต่างจากหยกหยกนี่ จะไม่คือแข็งมากๆเลยแล้วความร้อนมันเข้าไปไม่ได้ นะฮะแต่ปูนปลาสเตอร์เนี่ย นะฮะ มันแข็งแต่มันไวกับการ สะสมความร้อนนะเนี่ยเห็นไหมธรรมชาติกับเคมีมันจะไม่เหมือนกัน มันจะไม่เหมือนกัน นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ